นี่คือ 12 นักษัตรในเดือนตุลาคมนี้ มันเป็นเดือนหมาฉะนั้นเหตุการณ์ในตุลาเนี่ยจะมีอะไรที่ใหญ่ๆเกิดขึ้น
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
สวัสดีครับพบกับซินแสมังกรธนากร ตันอาวัชนการ ทุกๆเดือน ก็เหมือนมีนัดกันไว้นะครับยังไงก็แล้วแต่ผมก็ต้องมาเจอกันให้ได้ครับ ในเดือนตุลาคมนี้ มันเป็นเดือนหมา จริงๆแล้วในเดือนนี้เนี่ยกับประเทศไทยนั้นเรามักจะมีผล ให้คิดสักอย่างว่า เวลาการพยากรณ์ดวงออกมานะครับใครที่อยู่ในเมืองไทยนะ ความแม่นยำมันจะเกิดกว่าเพราะ ในเดือนตุลานั้นมันไม่มีประเทศอื่นนะครับที่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับหน้าที่การงานฉะนั้นในเดือนตุลาเนี่ยมันก็จะมีคนหนึ่งปลดเกษียณไป อีกคนหนึ่งก็ได้ตำแหน่งหน้าที่ใหม่เกิดขึ้น เพราะว่าดวงเมืองเราเกิดใน 21 เมษายน 21 เมษายนนั้นคือเดือนมังกร มังกรกับหมาชงกัน มันก็มีการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นเหตุการณ์ในตุลาเนี่ยจะมีอะไรที่ใหญ่ๆเกิดขึ้น แต่ตุลาของปีนี้ดาวเก้าเข้ามาสู่ตรงกลางเมือง ทำอะไรนะครับให้ระวังเรื่องของไฟนะครับให้ระวังไฟไหม้ เกิดขึ้นกลางเมือง กลางจังหวัด กลางเมืองหลวงพวกนี้ต้องระวังครับ ดาวไฟเมื่อก่อน2 เดือนมันไปอยู่ทางใต้มันไปเกิดระเบิดละ เอาตรงนี้มาก็ต้องระวังครับฉะนั้นในเดือนตุลาคมนี้ ตั้งแต่วันที่8ตุลาเป็นต้นไปดาวอังลวงและซึงกังนั่นคือศาสตร์ตรงนี้ ดาวเก้าเข้ากลางให้ระวังสัว คือสัวคือซาสัวอยู่ทางทิศเหนือ ไปขุดเจาะในบริเวณทิศเหนือ จะเกิดเหตุการณ์3อย่างเกิดขึ้น อาจจะเด็กตกน้ำ เรื่องของน้ำเกิดขึ้นมากมายฉะนั้นทำอะไรก็ต้องระวังผมมาเตือนไว้ก่อน ก่อนที่จะพยากรณ์ดวงเพราะเดือนหมานั้นหมานั้นจะมีโอกาสกว่าปีอื่นๆ กระต่ายในเรื่องของความรัก จะโดดเด่นกว่าใครอื่น มังกรจะมีการเสียทรัพย์ กระเป๋าสตังค์แตก แล้วก็จะมีปัญหา พวกวัวพวกแพะนั้นจะมีความรับผิดชอบงานเก่าๆต้องสะสางให้เสร็จมิฉะนั้นก็จะวุ่นวาย ในตุลาปีนี้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในภาพรวมแต่ผมจะพยากรณ์เฉพาะ ปีเกิดของแต่ละคนนะครับเรามาเริ่มคนเกิดปีหนู ดาวปีเกียงนั้นส่งผลให้พี่น้องมารบกวน คนเกิดปีหนูจะมีคนใหม่ๆก้าวเข้ามาในชีวิตมากกว่าปกติ คนเก่าที่เคยจากกันไปนานๆก็กลับเข้ามาปีเกียงนั้นมาเจอตัวชิกสัว มาแล้วไม่ใช่มาเปล่าอาจจะนำเรื่องเก่าแก่เข้ามา เฮีย มาช่วยรับประค้ำประกันผมหน่อยได้ไหม สร้างความลำบากใจให้คนเกิดปีหนูหงุดหงิดงานเก่าเข้ามาเนี่ย ของใหม่ไม่รู้จะได้เดินหรือเปล่าฉะนั้นคนเกิดปีหนูเนี่ย จะเกิดอาการวุ่นวาย อย่ารับเรื่องใหม่ๆเข้ามาเรื่องเล็กๆที่เกิดขึ้นมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นทำอะไรระวังไว้สักหน่อยผมเตือนไว้นิดหนึ่ง ส่วนต่อไปคนเกิดปีวัวครับตัวเพียงใช้มาเจอเกียบใช้ เกียบใช้นั่นคือตัวแย่งคนเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ ประเภทถูกหวยและอย่าโชว์ใครเป็นอันขาดคนเกิดปีวัวเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเพียงใช้เนี่ย มีเหตุการณ์ที่มายั่วยวน ให้เราอยากลงทุน ไอ้เงินนั่นยังไม่รู้จะจริงหรือไม่จริงมาก่อนแล้วไอ้ดิจิตอลมาแล้วไอ้เงินนี่มันจะใช้ได้หรือไม่ได้แต่เราลงทุนไปแล้ว อันนี้ความเสียหายจะเกิดขึ้นคนเกิดปีวัวคนที่เข้ามากระตุ้นนั้นวุ่นวายหมดฉะนั้น ให้ระวังเรื่องของการเงินหมุนเงินไม่ทัน การไปหยิบยืมคนอื่นเข้ามานั้น คุณต้องมั่นใจว่าคุณมีมาต่อยอดมิฉะนั้นจะกลายเป็นผู้ล้มละลาย วัวไม่ค่อยดีนัก เรามาดูคนเกิดปีเสือเพียงอิงเพียงใช้ เพียงอิงคือความคิด ที่ดีๆความคิดนอกกรอบวางแผนมากกว่าคนอื่นเข้ามาความคิดนี้ดี แต่มาเจอเอาตัวเพียงใช้ ให้ฟังไว้นิดหนึ่งรอจังหวะครับ เดือนนี้ใช้ได้ครับแต่ไม่ใช่ว่าทันที ให้รอจังหวะจังหวะนี้เราตามน้ำได้ไหมมีดีแน่แต่ต้องรอจังหวะอย่างเดียวฉะนั้นให้ระวังถ้าเริ่มต้นเร็วมีโอกาสโดนหักหลัง ยังไม่มีใครดีมาเลยนะเอาดูคนเกิดปีกระต่ายผมเองก็เกิดปีกระต่ายครับ เจียอิง ความคิดความอ่านการเรียนรู้ที่เราเรียนมาตามตำราแน่นเปี้ยเลย มั่นใจมากเพราะนั้นกระต่ายจะมั่นใจเพราะกระต่ายกับเดือนเนี้ยหะกัน หะกันคือการเงินที่เราเนี่ยกำลังกุมไว้มาเจออะไรเจอเจี้ยใช้หะกันเจี้ยใช้คือ คนภายในครอบครัว เนี่ยลงทุนเลยลงทุนต่อสู้เลยเนี่ยมีโอกาสทองคนที่เข้ามาก็เป็นคนดีเหมาะสำหรับการลงทุนตอนนี้ครับนะ อันนั้น ให้ระวังการตัดสินใจผิดพลาด เพราะ คิดว่ากำไรแต่ให้ระวังตรงนี้นิดนึงครับ การบริหารงานต่างๆ be careful ไว้บ้างก็ดีครับเราไปดูคนเกิดปีมังกรครับชงกันครับ เดือนนี้ชงเจี้ยใช้ชงปีเกียง คนกันเองจะกลับมาหลอกเอาสตังค์ พี่น้องเพื่อนฝูงไว้ใจได้ แต่กลับเข้ามาเนี่ยเจอเจี้ยใช้ ปล่อยเงินกู้เงินจะหายหมด คนเข้ามาแนะนำให้ทำแต่พอทำไปแล้วผิดพลาดมันเพ่นมันไม่รับผิดชอบมังกรระวังคนกันเอง อย่าเชื่อใจเขามากนัก จากมังกรก็มางูครับ เจียกัวเจอเสียกัว เจียกัวกินตำแหน่งเสียกัวคือแทงตำแหน่งปะทะกันวุ่นวาย เสียงดีแต่ไม่ได้ตำแหน่ง คนที่ลุ้นโชว์ที่ว่ามาดังเหลือเกินจะมีโอกาสได้ตำแหน่งผิดพลาดครับคนเกิดปีงูอย่าหวังอะไรมากนะครับ อย่าหวังเพื่อนร่วมงาน จะช่วยเหลือ ทำงานอยู่ดีๆถูกปลดกลางคันอันนี้ต้องระวังสำหรับคนเกิดปีงู เรามาต่อคนเกิดปีม้าครับ ยังไม่มีดีสักปีเลยครับ <laughs> คนเกิดปีม้าชิกสัวเจอนักเลง เราเจอเจียซิงใจดีแต่ใจดีกับนักเลง เหมือนชาวนา อุ้มงูเห่า มันหนาวเย็นแล้วอะไรจะเกิดขึ้นล่ะครับ ให้ระวังความผิดพลาดถูกแทงข้างหลัง ช่วยเหลือใครโอบอุ้มใครเอาไว้ ม้าต้องระวัง เราไปแพะดีกว่าครับ แพะเสียกัวเจอเพียงอิงเพียงอิงคือความคิดนอกกรอบสิ่งที่ยังไม่เกิดคิดแล้วว่ามันจะเกิด เสียกัวคือการทำร้าย วุ่นวายสองอย่างมาเจอกันครับ ให้ระวังการเงินเอกสารสัญญา ที่ทำจะมีโอกาสผิดพลาด ซ่อนเงื่อนเพทุบายเอาไว้ มาเลยกลางแล้วนะยังไม่ได้เจอคนดีเลยครับ คน <laughs> เอามาดูคนเกิดปีลิงครับ ลิงเจออะไรครับเจี๊ยกัวเจอเพียงอิง เพียงอิงคือความคิดนอกกรอบ เจี๊ยกัวคือกฎบัตรกฎหมายบ้านเมือง ความคิดนอกกรอบแต่ถูกผิดกฎหมายคุณจะทำไง ให้ระวังการแตกหัก ทำงานร่วมหุ้นกับใครจะแยกหุ้นนะไม่สามัคคีเรื่องของคนอื่นเข้ามาทำให้เกิดความวุ่นวาย นั่นเกิดปีลิง เราไปดูต่อคนเกิดปีไก่ครับเจียซิงเตอเจียอิงเพิ่งเจอปีดี ไก่ถึงกับหมาหยอกไก่กันก็จริงแต่ไก่กลับเจอดาวเจียซิง เจียซิงคือความเป็นมงคลเทพเจ้ามาคอยช่วยเหลือเจียอิงคือแม่มาช่วยการเรียนรู้ดีทำให้ธุรกิจราบรื่นทุกอย่าง มีผลดีเหมาะกับการลงทุนใหม่ๆในเดือนนี้ คนเกิดปีหมาเจี้ยใช้เจอปีเกียง เป็นเดือนหมาด้วยครับการค้าการขายดี เมียสนับสนุน พี่น้องก็ให้การช่วยเหลือ ครับผู้ชายจะมีโอกาสได้แต่งงานผู้หญิงจะเจอสามีที่ดีๆก้าวเข้ามาในครอบครัว สุดท้ายคนเกิดปีหมูเกียบใช้เจอเจียกัวเกียบใช้คือคนมาแย่งผลประโยชน์ เจียกัวคืออำนาจหน้าที่ครับ ฉะนั้น คนเกิดปีหมูให้คล้อยตามผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วรอจังหวะ มีความอดทนทุกอย่างจะประสบกับความสำเร็จ นี่คือ 12 นักษัตรถ้าจะให้ละเอียดไปอ่านหนังสือ ของผม 2566 ซึ่งเดี๋ยวก็จะออก 2567 แล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ